กราบสวัสดีครับผมอยู่กับผมช่อง Nian อีกเช่นเคยกันนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ในเกม Forsaken เป็นรอบที่หกแล้ว <laughs> ท่าทางจะติดเกมนี้มาก โอ้ เริ่มกันเลย โอ้โห วัน เอ็กซ์ มาถึงก็จัดเจอแบบจัดหนักจัดเต็มเลย อยู่กับผมพ่อหัวเบอร์เกอร์ที่มีไฝตรงข้างตา <laughs> มาแล้ว skill มาแล้ว โอเคเพื่อน จัดไป อืมชึบชึบชึบวันนี้เรามาอย่างเต็มที่ พลังงานเราล้นเหลือ เราต้องสู้ไปด้วยกัน เอาผ่านไป ดีมาก โอ้โห ช่วยกันไปสี่คนเลย โคตรเท่ เดี๋ยว ทำไม <laughs> ทำไมแท็บตุยแล้ว ไวจัด อืม นี่เพิ่งผ่านไปแค่เครื่องเดียวเอง ตอนนี้มีเซอร์ห้าคนรวมถึงเราด้วย ก็หวังว่าจะมันน่าจะล่าคนอื่นอยู่แหละ ที่ไม่ใช่เราอะนะ อืม เออ เสียงอาวุธ อุ้ย <laughs> เดี๋ยวไม่โดน <laughs> อืม เกือบไปแล้ว น่าจะล่าคนอื่นอยู่แต่ว่า <laughs> มีดมาหาแถวเราเฉยเลย ไม่เป็นไร ปึ๊บปึ๊บ อ่าขอบคุณมากเพื่อน เพื่อนหัวไอศครีมมาแล้ว อืม <laughs> อ้าวไม่ได้ล่าเรานี่นะ โอเค ไม่เป็นไร เราก็ไปหาที่ปั่นเครื่องเพื่อให้ลดเวลา ลดลง ทำให้ฆาตกรเล่นยากขึ้น อืม อืม โอเค ง่ายเลย อ้าว ขอโทษ โทษที่บอก <laughs> ขอโทษที่บอกว่ามันง่าย เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมา อือหือ ไม่ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด แต่ตอนนี้แต่ต่อไปน่าจะเป็นเราละ <laughs> เปิดแมปแล้ว อุ้ย เขาไม่ได้ล่าเราเว้ย อุ้ย มามาแล้ว โอ้ เอ้ย เขาล่าคนอื่นอยู่ เรามีโอกาสในการปั่นเครื่องเพื่อที่จะลดเวลา เพื่อที่จะลดเวลา อืม เอ้ย โอ้โห เกือบ <laughs> อืม หนึ่งสามสามเจ็ดช่วยทนไว้หน่อย แล้ว <laughs> แล้วมาวนอยู่ตรงเครื่องเลยนะ What the hell ไปด้วย เออ อ่ะเขาไม่ เขา เขาก็เห็นเรานะ แต่เขาไม่ล่าเราอะ เออ หนึ่งสามสามเจ็ดทนไว้ เออ เหลือหนึ่ง เหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้ว ฮึบฮึบ เอื้อเอื้อเรียบร้อยเราต่อไป formation <laughs> แย่จัง เออตีเลยตีเลยตีเราเลย เอื้ออ้าวไม่ใช่อย่างนี้สิบอกให้ตีไม่ใช่ไม่ใช่ skill โอ้โหอย่างแรง <laughs> บอกให้ตีไม่ได้ให้ skill ใส่ อุตส่าห์จะเรียก stamina เล่นซะหน่อย อืมพี่แชนเรา พี่แชนเราจะเล่นยังไง แชนหน้าหล่อเลย อืมภายในหนึ่งนาทีนี้ พี่แชนจะทำได้ไหม อืม งั้นขอได้เป็นพี่ลัคกี้กายแล้วกัน นั่น summon มาละ <laughs> อืมตีเลยโอ้ยวิ่งไวเอ้ยสิ ยิงหน่อยยิงหน่อยขอตันหน่อยอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ปึ๊บโอ้หลบได้ รู้สึกว่า ตัวเพื่อนของ วัน เอ็กซ์ นี่คือจะวิ่งไวกว่าเพื่อนของ คูคิสมากเลยในตัว summon ค่อนข้างจะมีประโยชน์มากกว่านะ <laughs> อืม เอ้ยเอ้ยมีเอ้ยเอ้ยด้วย <laughs> โอ้แต่เขาเล่นได้เนี่ยเขา หนีได้หนีได้อือหือ skill เรียบร้อยโอ้ ไปยิงเพื่อน ก่อนไปโอ้เขาเก่งจัง โอเคไม่เป็นไรตาต่อไป ตานี้เราเจอกับ โอ้ คูคิส skin คุ้นๆนะเราเนี่ยเหมือนเรา เรียก skin นี้เหมือนกัน <laughs> skin ของที่เราเล่นคูคิสน่าจะเลเวลยี่สิบห้ามั้งเท่าที่จำได้ แต่ไม่เป็นไรอันนั้นไม่ใช่สาระสำคัญขึ้นอยู่กับคนเล่นอืมอย่าเล่น <laughs> อย่าเล่นอ่อนเหมือนเราก็พอโอเคนี่ท้าทายด้วยดีน้องกรับบี้กรับบี้สุดโศกเศร้าอืมเอ๊ะมีคนยืนเป็นหินด้วยไม่ใช่คนสิรูปปั้น <laughs> แต่เหมือนกับว่าอ้าว ดูไทม์ออกไปแล้วหนึ่ง มาแล้วโอ้ขอหนีก่อนนะ เอ๊ะทำไมกรับบี้ยืนนิ่งเออ กรับบี้ยืนให้เขาตีเลยอะ <laughs> แย่จังเราเอาเวลานี้ไปไปหาเครื่องเพื่อปั่นลดเวลาโคคิดกันหน่อยแล้วกันอืมนี่เจอแล้วปั่นไปโอเค รู้สึกเหมือน เราจะตุยสองและออกหนึ่งแล้วหวังว่าเออที่เหลือน่าจะล่อได้ดีละมั้ง ไม่ใช่ล่อ ไม่ใช่มาทางนี้สิ นี่เฮ้ <laughs> โดนหลอก โอ้ย โดนพ่อหลอกแล้วอ้าวโหแล้วตีไม่ยั้งด้วย <laughs> มันเหมือนแค้นอ่ะเธอ โดนพ่อหลอกไม่ดีนะเรา พ่อหลอกลูก มันมันอยู่ตรงนั้น อืม เขาพยายามเล่นตรงปราสาท แต่ว่าเราไม่ได้อยู่ตรงนั้น น่าจะเล่นคนกับคนอื่นอยู่สงสัยเล่นกับทูไทม์อยู่แน่เลย เมื่อกี้เครื่องอยู่ไหนนะ เครื่องอยู่ฝั่งนี้ แต่เครื่องค่อนข้างจะเสี่ยงจังเลยนะ อืม <laughs> ทำไงดี โน่นทูไทม์ โอ้กำลังล่ากันอยู่ ไม่ใช่ทูไทม์ด้วย ทูไทม์สิ ตอนแรกนึกว่าเป็นแท็บนี้เหลือทูไทม์กับเชเลสกี้ เดี๋ยวเรามาทางนี้นะ ไม่เอานะ บอกว่าอย่าเรามาทางนี้ไง เอออ้าวเขาไม่ล่าเราแฮะ เขารู้ว่าเราคือตัวปลอม โอเค ปั่นเสร็จแล้วเหลือเครื่องนึง โอ้ ทูไทม์ตุยแล้ว โอ้โห เหลือเชลสกี้กับเราสินะ ซึ่งอีกเครื่องนึงไม่รู้อยู่ไหนด้วย ไงต้องใช้เวลาในการหา หรือก็ไม่ใช้เวลาในการหนี ข้อเสียของคูคิก็คือไม่มี skill มองเห็น เราสามารถแอบได้ แต่ว่า ถ้าหากเราเหลือคนเดียวเนี่ย มันจะมองเห็นเราได้นะคูคิส จะเหลือไว้ จะเหลือพ่อไว้คนสุดท้ายดีแล้ว อืม ไม่น่าจะดี โอ้ มีเพื่อนมาด้วย โอ้ ขอบคุณมากเพื่อน ขอบคุณมาก อย่าล่าเราเลย ผมเมื่อกี้โดนเพื่อนของครูคิตตี เรียบร้อย <laughs> จังหวะเมื่อกี้ต้องขอบคุณเชลสกี้ที่กลับมาช่วยตีให้เรา ขอบคุณครับ โอเค ตาต่อไป โอ้ฮ่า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 อุ้ยครูคิดมาเฟียซึ่งเราเป็นเราเอง ตาที่แล้วเราหนีครูคิด แต่ตานี้เราได้เป็นครูคิส เวลาเดย์สวัสดีครับ <laughs> อ้าว เออ อ้าว เทคุณเสกมาโคตรแย่เลย เอ้า ไม่โดนได้ไง ขอทีนึง ขอ อุ้ย ขอทีนึงนะ ขอทีนึงนะ โอ้ มีคนมาช่วยเหรอ เฮ้ย เชลสกี้น่าจะน่าดูเลยนะ อืม ตีทีนึง เออ เรียบร้อยหนึ่งที <laughs> ไม่ปล่อยให้อยู่หรอกเราต้องเลี้ยง นั่นนั่นนั่นอยู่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 นั่นสองคนเลยอืม อืมจะไปไหนนี่ อุ้ย
Oh, I'll get it back in blood.
ตีเรา ก่อน เออแย่จัง ต้องเลี้ยงเลี้ยงเตมิน่าก่อนนะเดี๋ยวเราจะ ถ้าเลี้ยงไม่ดีเดี๋ยวจะจะตายเอา
Search the grounds. They can't keep long.
อื ม เดี๋ยวซัมมอนก่อน เขาน่าจะเขาหน้าเขาเล่นกันแบบ โหดมาก เออล่อเออล่อไปโดน
Good stuff, boys. It's complimentary.
เออไม่โดน เอาตัวที่โดนเมื่อกี้ก่อน อืมตีทีนึงตีทีนึง
Get over here.
นี่เอาไปเหี่ยเออไม่โดนโอเค
You irritate me.
อย่างน้อยได้ตีตีไม่น่าหน่อย โอ้โห อันนี้แต่ชิเลสกี้ทั้งนั้นเลยที่ โอ
Oh, that's gonna hurt you more than it hurt me.
้ ยเขา โอ้โห
Stay still.
เฮ้ยไม่โดนอีกแล้ว เออไม่ไกลไกลไปไหนไกลไปไหนไกลไปไหนเหรอไกลไปไหนเหรอ
Don't move.
ต้นมูพูด
Gotcha.
อยากไปไหน เรียบร้อยเอาจับอีกคนหนึ่ง <laughs> เนี่ยเล่นอย่างนี้ไม่เอาพี่ไม่ชอบ
Stay still.
อืมโดนซะ วันนี้เพิ่งหนีเพิ่งหนีแล้วเพิ่งหนีเราได้
Here we go, folks.
อ้าว ทำไมเขาแหลกเหรอ
Do your worst, I'll be back.
โอ้ <laughs> เออล่าก่อนล่าก่อน ล่าล่าคนบาดเจ็บก่อน
Courtesy from our family.
อ้าว พูดถูกทาง
Don't move. Gotcha.
เรียบร้อย โอ้แชนแชนยิงแชนยิงใครไม่รู้ เออ นี่อืมอืมอืมหลบหลบ โอ้ต้องเราต้องเลือกสักคนเหรอ อืม
Don't move.
เราต้องเลือกสักคนหนึ่งไม่งั้น ไม่งั้นอยู่ไม่ได้ เฮ้ย อืมเรียบร้อยโอ้โหหลบเก่งจริงพวกนี้เนี่ย
Maybe it's eh?
<laughs> อืมเมื่อกี้ไปไหนแล้วคนเมื่อกี้
Spread out. They could be anywhere.
แอบไปถึงไหน แอบไปถึงไหน <laughs> เอามาอยู่แถวนี้เหรอ อืมโอ้เขาเลือดเต็มกันทั้งนั้นเลยอ่ะน่าจะเล่นยากนะตานี้
Courtesy from our family.
โอ้ เฮ้ย โอ้เลี้ยงเต็มไม่น่าก่อนเลี้ยงเต็มไม่น่าก่อน อืมตีทีนึงขอทีนึงขอทีนึง อุ้ย
Oh, I'll get it back in blood.
เรียบร้อยเพื่อนตีมัน อืม จัดการจัดการจัดการ เออเรียบร้อยจัดไปหนึ่งที
It's just business.
ที่เหลืออยู่ไหน หาหน่อย อู้ พี่ดำอยู่ตรงนี้แล้ว เราต้องเล่นไอ้นี่แน่เลย เล่นข้างบน เอางั้นเราต้องเสกซัมมอนก่อน <laughs> ไม่โดนหลอกหรอก
Find them. Report back to me soon.
อืม ลงไปเลยลูก ลงไปเลย
This place is ridiculous.
เฮ้ย
Don't move.
เฮ้ย เขาหลอกเราได้ เฮ้ย จะ
Get over here. Dead on.
อื ม อืม อืม นี่ ดักเลย ดักเลย ปา หิน
Courtesy from our family.
โอ้ ไม่ใช่ปาหิน ปากระเป๋า ปากระเป๋าไม่เคยโดนเลยตอนนี้ โอ้โห
I've got you now.
เออ ไม่ ได้
You can't run forever.
น่าจะมั่นใจมากกว่านี้หน่อย ไม่ได้ ไม่ได้ มานี่ กลับมานี่เร็ว กลับมานี่
Stay still.
อุ้ย ไม่โดนเฉย อืม เขาจะ เขาหลอกเรา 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 <laughs> อีกนิดเดียว นิดเดียว นิดเดียวเท่านั้น
Find them. Report back to me soon.
<laughs>
Get over here and
เรียบร้อย นิดเดียวเท่านั้น <laughs> อืม พี่แก นี่ อืม อืม
Here's a gift.
อืม ยิงเหรอ ยิงอะไร ยิงอะไร
I said to not mess with the
<laughs> จากเปล่ามาเฟียคุกคิดน่ะ <laughs> ไม่ใช่เด็กอีกต่อไป <laughs> ตอนนี้ค่อนข้างจะเล่นยาก แต่ก็พอเล่นได้ โอเค ตาหน้าเป็นตาสุดท้ายกันนะครับ <laughs>
You will not get away.
โอ้ครูคิดมาเฟียเหมือนกันนะตานี้ แต่ไม่ใช่เรา โอ้ ไม่ชอบด่านนี้เท่าไหร่เลย ด่านนี้มันแคบนะ อันนี้ครูคิดน่าจะค่อนข้างจะ <laughs> ที่อยากเห็นอย่างที่เราเห็นใช่ไหม อืม ครูคิดสเปน มาแล้ว ปั่นเครื่องไม่ได้ เขามาแล้ว ชึบชึบ โอ้ เดี๋ยวนะ น้ำโคคาโคล่า แล้วก็เครื่องปั่น โอเค ปั่นเรียบร้อย โอ้ ทูไทม์ตุยแล้ว เหลือเครื่องปั่นทั้งสามเครื่อง โอ้โห เหลือเยอะอยู่เนี่ย โอ้ นั่นไง ครูคิสมาเฟียของเรา ตอนที่เราทำบทบาทที่ดีตานี้ เขาก็ทำได้ดีเช่นกัน มาแล้ว <laughs> เอ้ย เขาตามตัวปลอม <laughs> หลอกเก่ง คนนี้หลอกเก่ง <laughs> เดี๋ยว แต่เพื่อนมันไม่ไม่ไม่มันตามเรามาแฮะ ตอนนี้เล่นยากเพราะว่ามันแคบแล้วมันก็ทำให้เรา เจ็บอุ้ย โทษ <laughs> ด่านนี้มันแคบมันไม่ค่อยโล่งเท่าไหร่ อืมคิดเล่นง่ายด่านนี้บอกเลยตุยสองแล้ว ขอใช้ก่อนแล้วกัน <laughs> เลือดหนึ่งก็มีค่า เราเคยเจอมาแล้วเลือดหนึ่งก็มีชีวิตรอด ตอนนี้ต้อง ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเป็นคนที่สุดท้ายหรือเราจะเป็น คนที่ต่อไป อืมเขาตามแชนแฮะ อืมโอเค วางมานี่เลยผมว่าลัคกี้กายน่าจะลัคกี้กายสมชื่อมันมาแล้ว เงี้ยว <laughs> เขาตามเขาตามลัคกี้กายรัวเลยเอ้ยเราก็ช่วยเพื่อนปั่นหน่อยไปปั่นเครื่องให้มันลดเวลาลงหน่อย ไม่ได้ไม่ได้เรามาอู้งานไม่ได้ ว่าแต่เครื่องอยู่ไหน อืม เฮ้ยมีมาแล้วมาแล้ว <laughs> โอ้หวังว่า หวังว่าแชน หวังว่าแชนจะยังไม่ตายนะ เขาเห็นเราแล้วไม่น่าเลย
Courtesy's not that.
โอ้ โอ้ตัวปลอมมันเห็นเรา จำใจกันตอนนี้ <laughs> เออวิ่งวิ่งวิ่งหน่อยเอออย่าล่าเราเลย
Let's
ปาหินใส่เราด้วยนี่
You're mine.
โยไม้โยไม้เหรอไม่เอา เออไม่รอด
Maybe I should pay.
เออ
I usually don't have this much fun doing a job.
<laughs> อืมทำได้ดี ก็ขอขอบคุณทุกผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่รับชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจของ นักแคสเกมหน้าใหม่คนนี้นะครับ <laughs> แล้วก็ จากวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ